คราวนี้โชคดีได้มาเกิดในภพมนุษย์พวกเรา ซึ่งพระศาสดาบอกภพมนุษย์เป็นภพที่เกิดยากมาก ความยากในการที่สัตว์จะได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะสักหนึ่งครั้ง นะเป็นกับๆเลย นะ ความนานกับหนึ่งขนาดไหนพระองค์บอกว่า ภูเขาหินแท่งทึบเนี่ย ภูเขาหินแท่งทึบ ร้อยปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง ผ้าจากเมืองกาสีเดียวนะบางเบามากเนื้อละเอียดนะ ทำอย่างนี้ทุกร้อยปี จนกระทั่งภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยราบเรียบไป นี่ยังไม่ถึงกับหนึ่งดีเลย ภูเขาหินแท่งทึบยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ ลูบไปอย่างนี้ทุกร้อยปีจนกว่าจะราบเรียบนะ ดังนั้นการที่ เราเนี่ยได้เป็นมนุษย์แล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ยไม่ง่าย พระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตาย